Day 2ทริปจันทบุรี คุณกำลังอยู่กับ BIG NAPAT Viral Story นะครับ อยู่กันที่โรงแรมริเวอร์ลาวันนะฮะ ทานข้าวเช้าเติมพลังนะทุกคน เพราะวันนี้นะฮะ ทาง TikTok และทททนะ จะพาเราไปอีกโปรแกรมหนึ่งนะ ที่บอกเลยนะฮะว่าถูกใจสายมูแน่นอนนะฮะ หรือว่าสายที่เสริมดวงชะตานะครับผมนี่ฮะ เรามาอยู่กันที่มีใจสตูดิโอนะครับผม โดยที่วันนี้เนี่ยจะมีโปรแกรมการทำกำไลจากหินพลอย หรือว่าอัญมณีที่พบในจันทบุรีนะครับผม มีความเชื่อกันว่าถ้าเราพกหินเหล่านี้นะฮะ เราก็จะโชคดีมีชัยนะฮะ หินแต่ละสีมีสรรพคุณที่ไม่เหมือนกันทุกคน
เวิร์กช็อปนะครับที่นี่นะครับชื่อร้านมีใจจิวเวลรี่สตูดิโอนะครับผมมาหาความหมายของหินสีแต่ละอันนะครับ แล้วก็ท่านเนี่ยจะได้ร่วมทำกำไลนะครับ ด้วยฝีมือของตัวเอง
ครับก็เดี๋ยวนี้ทาง
คิวนะครับ
ครับเย้
ในผมจะพูดถึงมีใจก่อนนะครับ มีใจเนี่ยเกิดขึ้นจากผมกับเพื่อนทั้งหมดเนี่ย5คน ก็คือทุกคนอ่ะล้วนทำงานที่อยู่ในวงการจิวเวลรี่กันอยู่แล้วนะครับ แล้วทุกคนที่อยู่ในวงการจิวเวลรี่เนี่ยก็คิดว่าเอ้ยเราอยากมีพื้นที่เราอยากมี space ในการทำงานเครื่องประดับที่เราทุกคนเนี่ยมาแชร์กันมาคุยกัน มันก็เลยเกิดเป็นมีใจแล้วซึ่งผมเนี่ยจบ jewelry design มา ผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากให้ชุมชนริมน้ำเนี่ย มันมีกิจกรรม เพิ่มขึ้นมาไหมทางเราก็กำลังปรับเวิร์กช็อปขึ้นมาในอนาคตก็อาจจะมีเจียระไนเพิ่ม
ก็คือว่าตัวแรกสีเหลืองนะครับ เรามองไปที่ถาดนะครับ ตัวสีเหลืองจะชื่อว่าตัวหยกน้ำผึ้ง Honey Jade นะครับ เป็นหินแห่งสติปัญญาความเฉลียวฉลาด สีเขียวนะครับ สีเขียวที่มีติดส้มนิดนึง อันนี้คือจะถูกใจบ้านเรานิดนึงคือเขาเรียกว่าหินถูกหวย ก็คือว่าเป็นหินที่มีพลังเรื่องช่วยเรื่องโชคลาภแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ โชคที่มันมาได้โดยลาภลอยประมาณนี้ครับโอเมนนะครับ ตัวที่สีออกดำๆหน่อยจริงๆถ้าเราหยิบเขามาส่องกับไฟเนี่ยมันจะเป็นสีแดง แต่ว่ามันจะเป็นแดงแบบแดงก่ำมากๆครับ อันนี้คือเป็นพลอยที่มีในจันทบุรีด้วย ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวสีชมพูสามสี เรียกว่าฮกลกซิ่วนะครับ ตามความเชื่อก็คือช่วยให้โชคดี
สำหรับใครที่อยากจะรู้ความหมายเต็มๆนะฮะ กดหยุดแล้วก็ไป search แต่ละคำได้เลยนะทุกคนลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการร้อยหินเหล่านี้นะฮะเข้ามาเป็นเส้นกำไลนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าจะยากง่ายแค่ไหน ผมไม่สนหินวันเกิดนะฮะผมสนแต่หินถูกหวย <laughs> อยากรวย ในช่วงที่ร้อยกันนี่คือเหมือนจะง่ายเลยนะฮะแต่บางช่วงมันก็มีกระบวนการที่ซับซ้อนนะครับผมก็มีทาง staff มาช่วยนะฮะเพื่อที่จะมาดูกันว่าเฮ้ยเราทำถูกหรือเปล่านะฮะแต่รวมๆแล้วเนี่ยก็โอเคไม่ยากเกินไปทุกคนสามารถที่จะมาทำสนุกๆได้เป็นเวิร์กช็อปนะฮะซึ่งก็สามารถที่จะทำเวิร์กช็อปเป็นกำไลข้อมือหรือทำเป็นแหวนเลยก็ได้นะฮะแต่แหวนมันจะใช้เวลานานนะเราก็เลยทำกำไลข้อมือมาแทนนะครับ
มาเก็บความเรียบร้อยกันก็คือซ่อนปมเขาไว้
ครับผม
เรียบร้อย
อ๋อขอบคุณครับโอ้ซ่อนปมด้วยขอบคุณครับ ได้แล้วทุกคนโอ้ย นี่แหละครับผมนั่งมาเป็นชั่วโมงนะฮะเพื่อสิ่งนี้เลยทุกคนนี่แต่ละคนสีไม่เหมือนกันด้วยนึกว่าตัวเองเป็นธานอสใส่ Infinity Stone นะครับผมต่อมานะ ทางพี่เจ้าของร้านนะฮะก็ลองมาสาธิตนะฮะการหลอมเงินนะครับผมพี่เขาหลอมเงินแต่ว่าผมเนี่ยละลายเงินครับผมนี่ออกมาไม่ทันไรนะฮะเจอแล้วครับผมไอติมนะฮะแต่ว่าแบบต้องจัดเลยเพราะว่า15 บาทเท่านั้นนะฮะโอ้โหถูกมาก อันนี้รสอะไรครับ
อันนั้นลอดช่องค่ะเหลืออันสุดท้าย
เฮ้ยงั้นเอาลอดช่องเลย
แล้วก็มีถั่วดำโคล่าค่ะ
อร่อยไหมฮะเป็นไงบ้าง
อร่อยครับ
ได้ค่ะได้
ถั่วดำมันกรึบมากเลยอะ
เฮ้ยต้องลองหน่อยนะนี่ลอดช่องอันสุดท้ายทุกคน
นี่ค่ะสบาย
กินหลังฝนตกนี่คือชื่นใจมากทุกคนนี่นะฮะนี่เป็นรสลอดช่อง เป็นแบบว่าของท้องถิ่นดั้งเดิมมากนะฮะโรงงานอยู่ข้างหลังผมเลยนะฮะชื่อว่าไอติมจรวดครับผม เย็นมากครับ เลยครับ มาเดินที่โซนถนนคนเดินอย่างนี้นะฮะ มาดูกันว่าผมจะหยุดกันที่ร้านไหนนะจ๊ะ นี่เลยเฉลยร้านทุเรียน
ไอ้รถน่ะ
ไอ้บ๊อบเคลียร์ไฟเต็ม
ไปได้ไหมนะ มากินวันนี้
คือทุเรียนเนี่ยมันถูกมากไม่ไหวแล้วนะฮะ เด็กเมืองกรุงเทพอย่างเรามาเห็นเนี่ยช็อกเลยทุกคนคืออยากจะเหมาทั้งร้านเลยนะ ต้องจัดแล้วผมก็เลยแบบว่าอดใจไม่ไหวนะฮะ เอาทั้งก้านยาวแล้วก็นกหยิบเลยทุกคน เดี๋ยวมาลองดูว่าอร่อยแค่ไหนฮะ
246 บาททั้งหมดนะ เจ๊
ยังไม่ค่อยมีกินอ่ะ มันต้องกี่วัน
สดจากสวน เจอเมื่อวาน ทอดร้านนี้เป็นไงบ้าง
ไม่ได้ของส่งของเขาลูกหนูต้องไปหาของใส่แล้วได้
กินแล้วหยุดไม่ได้อร่อย
เอาชนิดได้เปล่า ได้
ถือมันจะไปง่ายกว่า
ร้านแม่ป๋องอร่อยมากมาก
ร้านแม่ป๋องนะฮะ
มาเลยค่ะริมน้ำ
ถามว่าอยู่ได้กี่วัน
หมดนะยายต่อ
จริงๆอ่ะมันอยู่ไม่ได้สักวันเลยเพราะมันจะหมดก่อน ไม่สุดคือ2 ขีดใช่ไหมอันนี้
2 ขีดค่ะ
อะไรลองดูกัน
ลองดูก่อนนะ
ได้
ดูก่อนจัด ไปซื้อทุเรียนไหนไม่
เท่าเจ้านี้แล้วนะ
ที่นี้แล้วเพราะ
นี่ แม่ป๋องใช่ไหมนี่
ใช่ถ่ายไปเลย
ยายเลย
แม่ป๋องจะไปออกบูธแล้วเนี่ยคนจะเอา4 ลูกแต่เขาดูเนื้อดูสีแล้วชิมอร่อยเขาเลยเอา20 ลูกไปเลย
20 ลูกแล้วมันใส่รถได้อะฮะ
ใส่ได้สิคะ
ปอกเลยใช่ไหม
ปอกเลย
ปอกเลยนะฮะนี่ผมก็เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนี่ได้ทั้งทุเรียนกรอบแล้วก็ทุเรียนแบบนี้นะฮะ โอเค
สวย
นี่ผมชอบเสื้อพี่จังเลยอะเสื้อทุเรียนเลยอะดูสิ <laughs> นี่หมอนทองอร่อยมาก
อันน้องอันน้อยอันน้อยอันน้อยเนี่ยเอาได้ไหมเนี่ยไม่ต้องไป
ได้มาจัดมาครับแม่ ร้านเดียวอยู่ฮะสุดยอด เข้าร้านเดียวเหมือนเสร็จภารกิจทั้งทริปเลยทุกคนหลังจากนั้นเราก็มีเวลาเดินเล่นนิดนึงนะฮะก็เห็นบรรยากาศความเป็น local นะฮะความเป็นท้องถิ่นดั้งเดิมร้านค้าในจังหวัดจันทบุรีนะครับผมมาดูร้านขนมไข่กรอบหน่อยดีกว่านะฮะนี่ของเขาน่ากินมากเลยนะฮะแล้วเป็น
ของ
homemade ด้วยนะฮะผมก็เลยซื้อกลับบ้านซะหน่อยนะครับผมขนมที่นี่เขาน่าทานมากเลยนะนอกจากทุเรียนแล้วเนี่ยก็ยังมีของอร่อยน่ากินเพียบเลย
ตาเป็นอย่างนี้นะฮะ
มีทั้งกระดอง มีทั้ง ควยลิง มีสองอย่างเลย
เฮ้ย ยังไงนะยังไงเดี๋ยวต้องลองหน่อยแล้วล่ะ
นี่นะครับทุกคน
มาเจอกลอจี้เมืองจันเจ้าเด็ดนะครับผมแล้วก็เพิ่งได้รู้จักขนมคอวยอลิงนะครับผมนี่จริงๆแล้วมีอาหารอร่อยๆเพียบเลยนะทุกคนเราจะมีชีวิตดีๆไม่ได้นะถ้าเราปล่อยให้ท้องว่างนะทุกคนจริงไหมนะฮะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไปหาอะไรอร่อยๆจัดกันหน่อยแล้วอย่างน้ำมะปี๊ดนี่กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะครับผมนี่แล้วก็เดินข้ามคลองมานิดนึงนะฮะเห็นโบสถ์สวยงามอยู่ข้างหลังผมนะฮะอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวชมข้างในนะเพราะว่าแบบฝนเริ่มจะตกลงมาแล้วนะฮะก็เลยต้องหนีฝนไปก่อนนะครับนี่แต่ว่าก็ได้เห็นข้างหน้านะฮะดูสวยงามเลยทีเดียวนะมื้อเที่ยงนะฮะมาจัดที่ร้านเน้นหอยทุกคนนะครับผมเป็นร้านแบบว่ามีอาหารทั้งซีฟู้ดนะแล้วเป็นอาหารท้องถิ่นนะครับผมโอ้น่าทานมากๆเลยนะครับผมนี่ไม่ว่าจะเป็นเมนูหอยนะฮะเมนูปลานะครับผมนี่แล้วก็แกงส้มนะฮะโอ้โหอร่อยมากนะฮะเมนูแกงส้มนี่คือชั้นหนึ่งเลยนี่ครับสายกินนะฮะสายฟู้ดนี่คือฉ่ำมากทุกคนนะฮะฟินสุดๆนะฮะเราค่อยๆชิมกันไปทีละเมนูนะฮะชิมไปถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์ไปนะทุกคนคือมีความสุขกันมากเลยนะทุกคนไข่เจียวปูนี่ก็อร่อยนะฮะนี่ครับดูพี่มอสนะฮะ react กันทีละคำเลยนะครับผมดูอร่อยมากจริงๆนะฮะอ่ะโอเคที่ต่อไปที่เราจะไปกันนะครับผมคือที่สุดท้ายแล้วนะฮะคือโบสถ์สีน้ำเงินนะครับอยู่ที่วัดปากน้ำแขมหนูนะฮะมีกิจกรรมให้ทำเพียบเลยนะฮะทั้งโบสถ์ที่สวยงามสามารถทำบุญได้นะฮะไหว้พระไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมแล้วก็แบบว่ามีขุนแผนมาให้บูชาด้วยนะฮะคือดีงามมากๆเลยครับผมก็ถือโอกาสไหว้พระหน่อยนะครับผมคือเป็นสิริมงคลในการมาในทริปนี้ด้วยนะฮะแล้วก็นอกจากนี้นะฮะในวัดเองเนี่ยก็มีก้านธูปขอหวยด้วยผมเพิ่งเคยเห็นนะฮะคือแบบว่าพอเผาออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็นเลขเลยนะทุกคนไม่น่าเชื่อเลยนะแล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายเลยนะครับคือมีตั้งแต่ทำบุญยันปล่อยปลาฉลามเลยนะครับผมนี่เป็นฉลามกบนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทริปที่มีความสุขนะครับผมขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.นะฮะรวมถึงทาง TikTok Thailand นะครับผมที่ให้เราได้เข้ามาทำคอนเทนต์นะฮะได้มาท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรีนะครับผมแล้วก็ได้เห็นสถานที่ใหม่ๆใช้ชีวิตมา30 กว่าปีนะฮะไม่น่าเชื่อว่าเพิ่งเคยมาเมืองจันทร์ครั้งแรกนะครับมันดีต่อใจมากไว้กลับมาใหม่นะจ๊ะทุกคน